ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง บทอนุโมทนา อายุโทภรโทธีโร วานโทปฏิภาณโท ผู้มีปัญญาให้อายุ ให้กำลัง ให้วรรณะ ให้ปฏิภาณ สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ ผู้มีปัญญาให้ความสุข ย่อมได้ประสบสุข อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท บุคคลให้อายุ ให้พละ วรรณะ สุขะ และปฏิภาณ ทีฆายุยัสสวาโหติยัตถะยัตถุปปัจจติติ ไปเกิดในที่ใดๆ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มียศในที่นั้นๆ ดังนี้ กาเรททันติสัพปัญญาวทัญญูวิตมัจฉรา ผู้มีปัญญารอบรู้ และปราศจากความตระหนี่ กาเลนะทินนังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ ย่อมถวายทานตามกาลสมัย ในพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ประพฤติตรงคงที่ วิปัสสันนมนาตัสสะวิปุลาโหติทักขิณา เมื่อมีใจเลื่อมใส ศรัทธาแล้ว ทักษิณาทานย่อมมีผลอันไพบูลย์ เยตัถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา ชนทั้งหลาย ร่วมอนุโมทนา หรือช่วยกระทำขวนขวายในทานนี้ นาเตนะทักขิณาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ทักขิณานั้น ไม่ได้บกพร่อง ไปด้วยเหตุแห่งอนุโมทนานั้นเลย แม้ชนผู้ร่วมอนุโมทนา ก็มีส่วนแห่งบุญด้วย ตัสมาทเนอัปปติวานจิตโตยากะทินังมหพลัง เพราะฉะนั้น เมื่อบุคคลไม่มีจิตท้อถอยในทาน ทานนั้นย่อมมีผลมาก ปุญญานิปะละโลกัสสมิงปฏิตาโหติปานินันติ บุญที่ทำแล้ว ย่อมเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลาย ในการข้างหน้าได้แล เอวัง